ในของ Not Me ที่การล่าสุดเพิ่งขึ้นเทรนด์ไปเลย100
ครับ
ล้านวิวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับแฟนๆแล้วก็คนที่แบบว่าดูทุกๆคนเลยที่แบบว่าชื่นชอบแล้วก็ ดู Not Me นะครับถึง100ล้าน
วิว
วิวนะครับก็ขอบคุณมากดีใจมากๆเห็นแฮชแท็กแล้วนะครับก็เข้าไปดูแล้วก็ขอบคุณมากกันว่าทีมงานทุกๆคนแล้วก็รวมถึงปาปีอะไรเงี้ยก็น่าจะดีใจมากๆเลยครับ
อืม เรื่องนี้ยังไงเราต้องแบบโหถ่ายกันหนักหลายคนชื่นชมที่การว่าโหแต่ละฉากอืม
ก็ที่จริงหนักไหมก็บอกเลยว่าเรื่องนี้ถือว่าหนักมากๆตอนถ่ายอะไรเงี้ยครับแต่ถึงขนาดนี้แล้วแบบว่าคนดูเยอะมากไม่น่าเชื่อว่าจะแบบถึง100ล้านวิวก็ดีใจมากๆเลยครับ
อืม อืม อืมหายลงหายเหนื่อยเลย
หายเหนื่อยครับชอบเลยครับอยากให้มีซีซั่น2เลย
เออยังไงล่ะไหนไหนพี่การก็เอ๊ะเหมือนจะมีหรือเปล่า
อะไรนะยังยังไม่มียังไม่มีต้องถามพี่นุชชี่ว่าจะไปยังไงต่อถ้าสมมติมีซีซั่นสอง
ซีซั่นสอง เออหรือว่าอาจจะมีตอนพิเศษอะไรให้แฟนคลับไหม
ตอนพิเศษไม่แน่ไม่แน่นะ
เออ
ยัง
เออพี่การ
<laughs> พูดเฉยๆว่าไม่แน่
เราพูด เออที่จริงใจเราเป็นไงพอมันประสบความสำเร็จขนาดนี้100
ครับ
ล้านวิวใน ของรัฐมีครับ
ดีใจนะแล้วก็รู้สึกว่าแบบว่า ไม่คิดอะเพราะกันรู้สึกว่า Not Me เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่มันใหม่แล้วก็คนแบบว่าไม่รู้ว่าจะชอบแบบ feel นี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่พอมันเห็นยอดวิวมันบอกแล้วว่าแบบว่าคนแบบว่าดูเยอะอะไรเงี้ยก็ดีใจมากๆขอบคุณครับ
อืมจบจากเรื่องนี้พี่การเรามีต่ออยู่ไหมครับ
ตอนนี้ก็มีครับตอนนี้เปิดกล้องอยู่คู่แท้แม่ไม่เลิฟครับตอนนี้ถ่ายอยู่ครับแล้วก็น่าจะประมาณปลายปีก็น่าจะมีอีกเรื่องหนึ่งครับ
อืม
ใช่ครับ
ก็คือแบบจะได้เห็นกันเยอะๆแน่นๆเลย
ก็ปีนี้ที่จริง
ในการแสดง
มีซีรีส์2หนัง1ใช่ครับ
อืมอืมแล้วก็มาทำธุรกิจอีก
ทำธุรกิจครับก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นความชอบเพราะว่าเมื่อก่อนเราก็ช่วงโควิดเราชอบไปแบบคาเฟ่ไงชอบไปถ่ายรูปชอบหาที่ถ่ายรูปตอนนี้เราก็มีที่เป็นแบบของตัวเองอะไรเงี้ยใช่ครับ
อืม อืม เมนูหลายคนบอกว่าเออจะทำแล้วแบบปาปีจะมาไหมจะ
ปาปีจะมาไหมอะครับมาเดี๋ยวเขาก็มาครับปาปีก็มา
ได้เออจะได้แบบ อ๋อ วันนี้เลยไหมพี่กัน
วันนี้มาไหมครับ
มาเลยไหมเซอร์ไพรส์ไหมเซอร์ไพรส์ไหมปาปี
พี่กวางปาปีมาปะวันเนี้ย มาครับมา
อ๋อ
เขาบอกว่าเขาจะมาแต่ว่ายังไม่เห็น
เขาบอกว่าเขาจะมา เออแต่เราก็แบบเออตั้งหน้าตั้งตารอไหมครับ
ก็อยู่ที่ทั้งวันครับรอได้รอได้
อ๋อ นะ เออ
ครับ
เอาก็คือเดี๋ยวเมนูจะมีไหมพี่ทรงพิเศษอะไรจะให้เสิร์ฟ
เมนูพิเศษทางร้านเหรอ
เออของเสิร์ฟให้ปะปี
อ๋อให้ปาปีเดี๋ยวทำให้เองเลย
เออเป็นอะไรพี่กัน
แต่ เป็นน้ำโซดาปะ <laughs> ไม่ก็เมนูพิเศษก็เดี๋ยวลองทำให้ดูครับแต่
เออต้องเพิ่มความวงความหวานอะไรเป็นพิเศษให้ไหม
ปาปีไม่ชอบกินหวานนะเดใช่
อ๋อ ก็กลมกล่อม
ใช่ <laughs> ชอบมาก
เออ โอ้ที่ปาก
โอเค
ปากมากเอออ่ะมาถึง
ครับ
LOL หน่อยตอนนี้เป็นไงบ้างครับคอนเสิร์ต
เลือกเพลงกันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับใช่แล้วก็น่าจะซ้อมเร็วๆนี้แล้วใช่ครับ
อ๋อเรียกเสร็จแล้ว อืมเป็นไงความพิเศษของเราของพี่คริสสิงห์อะไรเขาก็เลือกเสร็จหมดแล้วเหมือนกัน
ของการสนุกมาก
อ๋อ ยังไง ขิงเหรอการขิงเขาเหรอ
สนุกมากจริงๆเพราะตอนแรกอ่ะกันเลือกไว้แบบโอ้โหเพลงแต่เพลงนี้ว่าตอนหลังๆก็คือสนุกมากไปหมดเลยตอนนี้
เออ
ใช่ครับก็รอดูกันครับ LOL
เออคือแต่ละคู่คือยังไงท
ก็จะ
ี่เราเห็นรู้
ก็คือน่าจะแบบแตกต่างกันนะครับของกันก็จะเป็นแบบ
อลังการหมด อืม
feel สนุกสนุกกับปะปีอะไรอย่างเงี้ยครับรับรองว่ามันแน่ๆ
เออ แอบไปองไปเห็นคู่ของคนอื่นที่เขา plan กันไหมว่ายังไงของคู่เขา
มีเห็นบ้างนิดหน่อยครับว่าเพลงเพราะบางทีเดี๋ยวเลือกตรงกันไงเราก็ต้องมาแชร์กันว่าเลือกไปหรือยังอะไรเงี้ยใช่
อืม อ๋อ อืม
แต่เขาสู้เราไม่ได้แน่นอนใช่ไหมคะ
ก็ว่าทุกคน ได้ครับ
เออ
<laughs> ไม่ก็ว่า
เสียงหน่อย
ทุกคนในนี่ถ้าแบบว่าเก่งหมดเลยใช่แต่ว่าแล้วแต่ไงว่าคนอีกจะไปทางไหนอะไรเงี้ยแต่เราก็น่าจะเน้นสนุกเพราะว่าเราสองคนมันเป็นแบบว่า
เออ อืม
feel สนุกสนุกอะไรเงี้ย
อืมแฟนๆก็รอคอยสำหรับ LOL เพราะว่ามันเป็นการรวมแบบโห
ครับ ใช่ก็ถือว่าเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ของGMMTV เลยเพราะว่าเราก็แบบว่าที่จริงมันจะแบบว่าหลายปีแล้ว
ครับ
LOL อะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็มีโอกาสที่จะแบบว่าใกล้แล้วจะให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ
ครับ เดี๋ยวก็รอ
แล้ว นอกจาก LOL ที่จะมีที่ไปญี่ปุ่น
ครับ ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นแฟนมี
ใช่ครับก็ได้ถือว่าได้ไปเที่ยวกับใครที่แบบว่าไปทริปด้วยกันเราก็จะมีแบบว่าสถานที่ต่างๆที่เราสองคนอยากไปแล้วก็มีร้านที่เหมือนปะปีเขาชอบแล้วก็อยากให้แบบว่าคนที่ไปร่วมทริปกับเราได้ไปเนี่ยแล้วก็ได้ไปช้อปปิ้งเดินเล่นถ่ายรูปอะไรอย่างงี้กันด้วยแล้วก็มีน่าจะมีคอนเสิร์ตด้วยที่นั่นเลยเป็นเหมือน
อืม
fan meet ด้วย
กี่วันที่การไป
3 คืน 4วันครับ
สามวันครับ เออ
น้องกันจะมีแบบว่าสถานที่พิเศษที่จะพาแฟนๆ
ก็หา เออไปเที่ยวกันไหมเออไป
เดี๋ยวกันมีพาแฟนๆไปดิสนีย์แลนด์ด้วย
อ๋อ ที่เราเลือกที่เราชอบ
ใช่อันนี้เลือกเองเลือกเองอยากไปครับเออชอบแบบไปอะไรอย่างเงี้ยน่ารัก
อ๋อ
เห็นเบบีทรี
ดีก็เลยอยากไปครับ
เออจะหาเวลาไปเที่ยวอะไรแบบพิเศษเหมือนกับว่าเออไหนๆก็ได้ไปแล้วญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อกลับมาเดี๋ยวมีงานอ่ะสิเพราะว่าก็เลยไปแค่3
จะมีเวลาไหม อ๋อ
คืน 4 วันนะครับใช่ครับ
อืม
ช้อปปิ้งต้องมาแล้ว
ช้อปปิ้งเข้ามา
เดี๋ยวดูก่อน
นอกจากมีญี่ปุ่นนี่มี plan จะไปประเทศอื่นเพิ่มไหมคะ
อืม
อืมค่ะ
เกาบอกได้ปะ
มีแผนไปประเทศอื่นไหม
เดี๋ยวมี
จริงๆมันมี
เดี๋ยวมี
ครับ
เรื่อยๆค่ะเดี๋ยวลองเดี๋ยวมันจะมี
มีเรื่อยๆครับ
ประชาสัมพันธ์ให้อีกทีว่าจะมีประเทศไหนตอนนี้
ใช่ครับ แต่ว่ามีครับ
ตลอดปีเรากำลัง
อืม
ในเอเชียไหมที่กันหรือไป
คุยอยู่
เอเชียไหม
ยุโรป
เอเชียตอนนี้ยังมีเอเชีย
เอเชียครับ
อ๋อใน
อยู่
เอเชีย
เอเชีย คิดว่าจะไปยุโรปแล้ว
เออ
เออครับ
ได้เริ่มจะออกนอกประเทศอีกแล้วอะไรเงี้ยค่ะน้องกันมีแบบอยากไปที่ไหนเป็นพิเศษไหมคะ
เออไปดูได้พี่กัน
อยากไปเกาหลีครับใช่ไม่ได้ไปนานปกติว่าชอบไปแบบว่าไปเที่ยวหาพี่ๆอะไรที่นู่นอะไรเงี้ยครับก็อยากไปครับถ้ามีโอกาสก็อยากไป
อืมพอมันเริ่มเปิดประเทศเลยไงพี่กันเหมือนเราแบบเอออยากเที่ยวอยาก
อยากเที่ยวครับแต่ว่าช่วงนี้แบบเริ่มเปิดซีรีส์แล้วไงเราก็จะไม่มีเวลาเที่ยวซ้อมคอนอีกอะไรเงี้ยใช่ครับมันก็เลยจะไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่
เออเนาะ อ๋อยังติดอยู่ อืม
อย่างนี้ส่วนที่ซ้อมคอนนะคะ อันนี้คือต้องแบบว่าแบ่งเวลามาจัดเต็มเพราะของเราแบบ part สนุก part เต้นเลย
ใช่ก็ที่จริงซ้อมคอนมันก็มีเป็นแบบช่วงที่เขาจับไปให้ก็จะติดต่อกันหน่อยเพราะมันแบบเดือนหน้าแล้วอ่ะใช่ไหมครับมันก็จะแบบว่าช่วงนี้ก็จะหนักๆหน่อย
แต่ก็ยังแบ่งเวลาอะไรได้ลงตัวแล้วพี่กัน
ลงตัวอยู่ครับพี่กวางแบ่งครับ
<laughs> เออมีชนมีอะไรไหมบางที
ไม่น่ามีชนครับแต่มีชนได้นะครับ
ต้องมาเดี๋ยวต้องแบ่งมาดู อ๋อ
แบบครึ่งวันเช้ากับครึ่งบ่าย
เออไม่เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องมาดูร้านด้วยไง
ร้านเหรอเดี๋ยวมีเพื่อนไง
เออ อ๋อ
อ่า
เพื่อนก็ไว้ใจอยู่แล้ว
แฟนแฟนคาดหวังได้ไหมคะว่ามาจะเจอน้องกันที่นี่บ้างไหมเอ่ย
เออใช่เขาคาดหวังเจอกัน
เจอแน่ครับมาเลยครับมาเลย
ก็ไม่ถ้าพี่กันตัวจริงไม่มีพี่กันก็ต้องมี
อะไรนะไม่รู้เราวันหนึ่งเราไปหลายที่
standee ไว้
อ่า
เอ
น้องกันร้านนี่คือเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงนะคะ
อไอ เออ เอาอุ้ยอุ้ยเอาแล้ว
คำถามที่ยากเลยเหรอ
เออ
11 โมงถึง6 โมงครับ
เออ ใครที่อยากเจอก็อาจจะแบบพี่กันมาเซอร์ไพรส์มาดูบ่อยขึ้นมาดูร้านบ่อยแล้ว
ใช่ ใช่ใครแบบว่าใช่ครับ
อืม
ถามในส่วนของที่ แบรนด์เสื้อผ้าเราอันนี้
อืม
อืม
มีเวลากลับไปแบบว่า
ทำใช่ไหมครับตอนนี้ก็ทำอยู่ครับเจเต้ก็ยังทำอยู่ที่นี่ก็เอามาขายเดี๋ยวจะเอามาลงที่นี่แต่ว่าที่เนี่ยก็จะเป็นแบบว่ามีเยอะมากขึ้นเป็นกางเกงมีหลายอย่างมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทำไหมคะ แล้วแบบว่าได้ไปร่วมงานกับพีพีเนาะมีแววที่จะมา collab กันไหมแบรนด์เสื้อผ้าเราสอง
นี่กันกำลังจะชวนพีพีให้เอา Color Culture มาขายที่นี่อยู่ด้วยใช่ก็เดี๋ยวน่าจะคุย
อ่าชวนมาแล้ว อนาคตมีจะ collab ไหมแฟนๆจะได้เตรียมรอเลยเก็บตังค์
เอาแบบไปกัน
เดี๋ยวลองคุยกับพีพีก่อนเดี๋ยวเราเจอกันงานหน้าเดี๋ยวจะมาบอกว่ามีโอกาสไหม
เออ
นะครับ
โอเคไหมทุกคนโอเคนะโอเคขอบคุณพี่กันอรรถพันธ์ครับขอบคุณครับอ่ะ
ขอบคุณนะครับ นะครับ